วิธีการทำนะทำสามเรื่องนะ <laughs> ที่จะฟื้นเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
คุณก็ไปดูนะฮะก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นคือความเชื่อมั่นมันหายไป
ค่ะ ค่ะ
คนที่เคยลงทุนก็ไม่ไม่ลงหนีไปที่อื่น
ค่ะ
คนมาซื้อของเรามาเที่ยวเราก็หนีไปที่อื่น ส่งออกสินค้าและบริการเนี่ยถึงตกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครึ่งปีมาแล้วตกเฉลี่ยแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมด ใช่ไหมฮะคุณจะทำยังไงคุณก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างคนมาลงทุนอะไรต่างๆแล้วคุณประกาศไอ้สิ่งเหล่านี้หมดเนี่ย
อืม
โดยเรื่องที่ดูแล้วน่าขบขัน
สร้างความเชื่อมั่นด้วยการประกาศพรบความมั่นคง
โดยการให้อธิบดีตำรวจไปพักผ่อนตามที่ต่างๆตั้งผู้รักษาการมันดูแล้วมันน่าขบขันนะฮะมันเป็นไปได้ทำผิดหนหนึ่งก็ก็เสร็จแล้วนะฮะคือ
ค่ะ อืม
คือชื่อเสียงเนี่ยเหมือนแก้วนะฮะ
ค่ะ
พอร้าวแล้วมันก็
มีราว
ทำอย่างเดิมไม่ได้
ค่ะ
มันก็ความเชื่อมั่นอันนี้ไม่มีแล้วโอ้โหส่วนใหญ่ๆไม่มีเสร็จแล้วก็ใช้นโยบาย <coughs> เขาเรียกรายจ่ายรัฐบาลดานไปกู้เงินก่อนอีกคือคือไอ้ไอ้ปริมาณเงินในบ่อประเทศไทยเนี่ยมันมีน้อยเศรษฐกิจถึงแย่ถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ท่านชอบพูดเรื่องของทฤษฎีบ่อปลา
อ่าใช่มีบ่อปลาเนี่ยมีคนมีปลาหกสิบห้าล้านตัวอยู่ในบ่อเนี่ย
นะคะ ค่ะ
โอท็อปก็กู้สตางค์ไม่ได้ เอส เอ็ม อี ก็กู้ไม่ได้เป็นเพราะแบงค์พยายามดึงออกไปมีหนำซ้ำแบงค์ยังเตรียมเงินให้กระทรวงการคลังกู้อีกแปดแสน ก็ดึงจากเนี่ยวันนี้เป็น เรียกว่าเป็นการฆาตกรรมโอท็อปกับ เอส เอ็ม อีเลยประมาณ
อืม
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปหมดเลยฮะคือคือไม่มีสภาพคล่องไม่มีอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
เดี๋ยวท่าน ค่ะท่านช่วยอธิบายทฤษฎีบ่อปลาหน่อยได้ไหมคะ
ก็ก็อันนี้ฮะที่ขึ้นบนจอเนี่ยนะฮะ ในในขาวๆก็คือเป็นเป็นบ่อน้ำ เขาเรียกว่าปริมาณเงินที่ทำให้พี่น้องทั่วประเทศทำการผลิต
ค่ะ
เป้าหมายของเราคือทำให้คนเนี่ยนะฮะได้ใช้ชีวิตไปผลิตของแล้วไปขายได้เงินมาเรียกรายได้เนี่ยดังนั้นเนี่ยหน้าที่รัฐบาลก็คือทำให้คนมีงานทำเมื่อหลายคนตกงานคนต้องทำให้เงินคนมีงานทำแล้วเขาก็เอาเงินไปบริโภคไปลงทุนนะฮะรัฐบาลมีสามนโยบายมีนโยบายการคลังเพิ่มลดภาษีเพิ่มลดรายจ่ายรัฐบาลนโยบายการเงินในประเทศก็คือขึ้นหรือลงดอกเบี้ยที่แบงก์ชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนโยบายการเงินระหว่างประเทศก็ดูแลอัตราแลกเปลี่ยนให้มันเหมาะสมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทั้งสามอันเนี่ยทำผิดหมดเลยนะอัตราแลกเปลี่ยนนี่แข็งค่ามหาศาล
อืม
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคูณสามหกสามเจ็ดบาท นี่เหลือประมาณสามสิบสามบาทกว่า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตีว่าสามสิบสี่อ่ะหายไปสามบาท
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยนะฮะเราส่งสินค้าออกแสนห้าหมื่นล้านเหรียญนะฮะ
ค่ะ
หายไปสามบาทหายไปสี่แสนห้าหมื่นล้านบาทเห็นไหม
ค่ะ
หายไปเลยจากกระเป๋าของผู้ส่งออกแล้วผู้ส่งออกคือใครคือชาวไร่ชาวนาฉันทนาที่ส่งนั่นแหละผ่านบริษัทผ่านบริษัทส่งออกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้นโยบายการเงินแล้ว
อืม ค่ะ
ระหว่างประเทศก็แย่แล้ว
ค่ะ
รายได้จากการส่งออกหายไปน้ำในบ่อแทนที่จะเข้ามาเรื่อยๆมันก็ไม่พอ
อืม อันนี้ภาคการส่งออกเขาก็เรียกร้องนะคะ ว่า เอ๊ะ ค่าเงินบาทเนี่ยทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้
ก็เข้าไปเรียกร้องกับผู้บริหาร นโยบายที่ไม่มีความเข้าใจอันนี้
อืมก็เลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีความเข้าใจทั้งกระทรวงการคลังก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เข้าใจไปพูดเรื่องอื่นเข้าใจทฤษฎีไม่ถูกต้องอ่ะมีหนังสือเล่มเหลือง
ค่ะ อันนี้นโยบายการเงินค่ะ
อันต่อมาก็คือว่าเขาทำให้นี่ไม่ได้ ถ้าผมทำจริงๆเนี่ยนะผมเพิ่มการส่งออกได้อีกสี่แสนกว่าล้าน มันไม่ต้องไปกู้ไอ้แปดแสนล้านไงเห็นไหมฮะ
อืม
สี่แสนล้านเนี่ยเข้ามาในมือประชาชนแล้วมันก็หมุนไปเรื่อยๆเศรษฐกิจก็ฟื้นขึ้นมา
ค่ะ
ผมก็ลงดอกเบี้ยไปให้มันเหมาะสมคนก็ผ่อนบ้าน ดอกเบี้ยน้อยลงอะไรต่างๆก็มีเงินมีกินมีใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ไม่จะต้องไปกู้มาแปดแสนล้านพอกู้แปดแสนล้านเขากู้ก่อนเลยนะพอเขากู้ปุ๊บเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยในชาติขึ้นเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยในชาติขึ้นไอ้ไอ้การบริโภคเอกชนก็ลงการลงทุนก็ลง
อืม
นะฮะแบงก์ก็ดึงเงินจาก เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ต่างๆนะไปเตรียมให้รัฐบาลกู้ เอส เอ็ม อี ก็แย่ลงนะแย่ลงนะวันนี้ช่วงนี้
อืม ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แย่ลงนะเสร็จแล้วพอเขาขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเอ้เอ้อัตราแลกเปลี่ยนก็แข็งค่าขึ้นเนี่ยวันนี้ไม่มีใครรู้บอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันเหลือสามสิบสามบาทกว่าเพราะอะไรก็คุณไปขึ้นดอกเบี้ยฝรั่งก็เอาดอลลาร์เข้ามาเตรียมให้กู้ปุ๊บอัตราแลกเปลี่ยนแข็งค่าขึ้นแข็งค่าขึ้นคนส่งออกอยู่เฉยๆเนี่ยนะรายได้เป็นรูปเงินบาทหายไปเลยเศรษฐกิจเราตกลงไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหานะ
ค่ะ ไม่ใช่นโยบายการเงินที่ผิดทิศผิดทางทำผิดหมดเลย
เอาทำทำผิดหมดแล้วมันมันจะแก้โดยสามเรื่องอ่ะหนึ่งสร้างความเชื่อมั่นคุณไปไล่จับทักษิณทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
ไปหน้าบ้านทักษิณบอกว่านี่นี่นี่ไปบอกกระทรวงมหา เขาเรียกว่ารัฐมนตรีมหาดไทยของประเทศนั้นน่ะให้ไปจับเขาไม่ไปจับ
ค่ะ
เขาเนี่ยพูดกันตรงๆก็นายกเนี่ยจะบินไปเปิดท่องเที่ยวที่ดูไบใช่ไหมสองสามเดือนที่แล้วเนี่ยเขาไม่เชิญ
อืม
ถึงไม่ได้ไปไม่ใช่อะไรเราเที่ยวมาโฆษณาอยู่ในประเทศเท่านั้นแหละต่างประเทศเขารู้ว่าเป็นเรื่องเรื่องไร้สาระ
อืม
แล้วเมื่อเมื่อเช้าผมเห็นคุณทักษิณไปถ่ายรูปกับกษัตริย์สวาซิแลนด์เนี่ยฮะก็ไปจะไปทำเมืองเพชรเนี่ยเขาเห็นคุณไปถ่ายรูปกับเขาได้ป่ะไอ้คนที่ไปจับเขาเนี่ย
อืม
มันคนละส่วนกัน
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งอ้าวเรื่องดอกเบี้ยก็สูงไปเพราะรัฐบาลจะมากู้เงินดึงเงินออกไปอีก
ค่ะ
เรื่องค่าเงินก็แข็งไปมันก็ไปหมดเลยฮะ
ค่ะ อืม
ทั้งสองส่วนหลังเนี่ยเป็น interest เป็นผลประโยชน์ของพ่อค้านายทุนที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นะ
อ๋อก็มีกลุ่มที่เขาได้ประโยชน์แต่ประชาชนเนี่ย
เขาก็เคยมาคุยกับผมผมก็พร้อมที่จะทำให้แต่ว่าก็ขอให้
เสียประโยชน์
ดูแลคนยากคนจนหน่อยเขาคือน้องๆคุณนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เขาคือน้องๆคุณนั่นแหละ
อืมเอาละค่ะวันนี้คุยกับดรสุชาติมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องคุยกันนะคะโดยเฉพาะเดี๋ยวกลับมาจะถามท่านเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายทางด้านการคลังเรื่องของภาษีภาษีอะไรด้วยนะคะว่ารัฐบาลนี้ทำถูกที่ถูกทางหรือผิดทิศผิดทางอีกนะคะเดี๋ยวกลับมาสักครู่หนึ่งค่ะ กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาธิปไตยนะคะมาคุยกับดรสุชาติธาดารำรงเวชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกันต่อนะคะซึ่งพูดถึงสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะว่าก็คงจะลำบากไม่น่าที่จะฟื้นตัวได้อย่างที่รัฐบาลได้อ้างเพราะว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนั้นผิดที่ผิดทางโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นอันนี้ยังไม่สามารถที่จะสร้างได้
เรียกว่าทำลายความเชื่อมั่นกันทุกวัน
แล้วก็ ทำลายความเชื่อมั่นด้วยประกาศพรบความมั่นคงกลายเป็นทำลายความมั่นคงหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็นโยบายการเงินนะคะในการปล่อยให้
อ่าครับอ่าอ่า
มีเงินกู้เอาเงินกู้มานะคะ
อ่ากู้เงินออกไปทำให้ดอกเบี้ยขึ้นแล้วไม่มีใครมีเงินใช้ครับ
กู้เงิน ดอกเบี้ยขึ้น ค่ะแล้วก็ค่าเงินบาทก็แข็งด้วยนะคะ
แข็งใช่ใช่
นโยบายการคลังนะคะ
ก็ทุกวันนี้เขาก็ไปกู้สตังค์มาแล้วก็ก็บอกว่าจะใช้จ่าย
ค่ะ
หกพัน โครงการเช่นไปซ่อมดอยสุเทพซ่อมพระธาตุตรงโน้นตรงนี้อะไรต่างๆสิ่งที่ผมเห็นในอดีตนะฮะนโยบายนี้ใช้เป็นเงินนอกงบประมาณเลยนะไม่ต้องให้สภาดูบอกคอรมออนุมัติเองนะฮะ
ค่ะ อืม
แปดแสนล้านเนี่ยเสร็จแล้ว ที่น่ากังวลก็คือว่าถ้าไปไปใช้จริงไปอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันก็น่าจะทำให้สิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆดีขึ้นมา แต่ระหว่างที่ที่กู้เงินไปใช้เนี่ยมันทำให้น้องสาวคนเล็กที่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะขายข้าวได้เงินน้อยลงเพราะเงินบาทมันแข็งค่าขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่คุณมีงานทำในส่วนของเอ่อบางส่วนของแรงงานแต่ว่าชาวไร่ชาวนาเนี่ยฐานะแย่ลงไปรวมแล้วเนี่ย รายได้หรือผลผลิตไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่า จี ดี พี ไม่เพิ่มที่อ้างว่าจะเพิ่มมาไม่จริงหรอกเสร็จแล้วอันที่สองคือมีการโกงกันหรือเปล่า
ค่ะ อืม
โอ้ถ้ามีการโกงเนี่ยนะฮะถนนมันจะแคบผิดปกติถูกไหมฮะแล้วก็บางผิดปกติถูกไหมฮะใช้เงินเข้าไปเนี่ยไอ้ส่วนที่มันหายไปเนี่ยเรียกว่าไม่ได้สร้างผลผลิตของชาติเลยนะไม่ได้ช่วยใครเป็นการโอนเงินจากกระเป๋าคนหนึ่งไปเข้า บางคนเฉยๆเนี่ยประเทศก็จะแย่อันนี้ก็มีสองส่วนใหญ่ๆแล้วที่สำคัญก็คือว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ทำเห็นว่าจะทำตั้งสามปีใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรต่างๆเท่าไหร่หรอกฮะแต่นี้ที่บอกว่าโอ้เศรษฐกิจไตรมาสสามเนี่ยมันจะติดลบน้อยกว่าไตรมาสสองไตรมาสหนึ่งก็ใช่เลยฮะเป็นว่าเป็นว่าไอ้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 ตัวขนาดไตรมาสสามเนี่ยนะครับมันมันยังติดลบอยู่นะฮะแล้วมันก็ไป
ค่ะ
ไปหักออกจากตัวของปีที่แล้วเนี่ยที่มันสูงเนี่ย
ค่ะ
ไตรมาสสี่ก็ติดบวกผมก็รู้ว่าไตรมาสสี่ปีที่แล้วมันติดลบอยู่แล้วอะ
อืม
สมมติมันไตรมาสสี่ปีที่แล้วมันไม่ใช่ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันระดับประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คุณทำเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณก็ติดบวกเข้าไปแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
ที่ถ้าเทียบกันมันก็บวกเพราะไตรมาสสี่ปลายปีที่แล้วนี่มีการปิดสนามบินอันนั้นก็เห็นชัดเจนว่ามันลงอ่า
อ่าถ้าเทียบกันก็บวก ใช่ใช่มันไม่ใช่ระดับร้อยมันติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะปิดสนามบินตั้งเยอะเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมไม่ได้กังวลนะมานั่งท่องตัวเลขพวกนี้ว่าโอ้มันเศรษฐกิจจะดีติดบวกแล้ว ลูกหลานชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
ยังตกงานอยู่ฮะ
อืมชาวบ้านบอกว่าไม่สนใจหรอกตัวเลขเลยดูไม่เป็นรู้แต่ว่าตอนนี้กับกระเป๋าเงินเนี่ยมันมัน
เขา เขาเขาดูไม่เป็น เขาดู ถ้าผมทำนะวันรุ่งขึ้นนะผมทำให้เขาขายข้าวได้เพิ่มขึ้น
เงินมันหายาก
สามพัน บาทเลย
ด้วยวิธีการ
ก็ปรับค่าเงินให้มันเหมาะสมอ่ะ
ค่ะ
ปรับไปสามบาทค่าเขาเขาขายข้าวเป็นมูลค่าดอลลาร์พันเหรียญเนี่ยวันนี้เขาได้เท่าไหร่ฮะได้สามหมื่นสี่พันบาท
ค่ะ
ผมปรับค่าเงินเป็นสามเจ็ดก็ได้สามหมื่นเจ็ดเพิ่มสามพัน
อืม อันนี้
แล้วก็มันก็สี่สิบล้านคนนะสี่สิบล้านคนทุกคน
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้ขายข้าวเฉพาะเออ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 ตันสองตันบางคนก็มีเยอะก็คูณกันไป
ค่ะ อืมก็สมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีคลังนั้นก็พยายามที่จะ ปรับตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ก็ทำให้พวกนี้ฮะข่าวต่อมาเนี่ยขอให้
แต่ก็มีข่าวว่าเอ๊ะมีมีปัญหากับผู้ว่าแบงค์ชาติอะไรต่าง
อ๋อไม่ได้มีหรอกฮะมันมีข่าวว่ากระบวนการ เขาเรียกกระบวนการบริหารประเทศทั้งหมดอยู่ในมือกลุ่มขุนนางหมดนะฮะ ไอเราก็เลยพยายามไม่ได้ไปแตะอะไรเพราะทำอะไรนิดนึงเดี๋ยวขุนนางส่ง คนนู้นคนนี้วิจงวิจารณ์แล้ว
ๆอืม
ผมถึงพยายามไม่มีคือดูหลักซุนวูเป็นเพราะว่า ตอนนี้มันยังทะลุไปไม่ได้เราทำเท่าที่ทำได้
ค่ะ <laughs> ก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน
<laughs> มีข้อจำกัดเยอะมีข้อจำกัดเยอะ
ค่ะ
ต่อไปขอให้รัฐบาลประชาชนจะทำให้ดูจะทำให้เศรษฐกิจโตปีละ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งเสี่ยวผิงก็ทำอย่างนี้
ค่ะ อืม
ตั้งเสี่ยวผิงก็คือลดค่าเงินจากห้าหยวนต่อเหรียญเป็นแปดหยวนต่อเหรียญแล้วชาติจีนก็เจริญรุ่งเรืองสมัยห้าหยวนต่อเหรียญก็ คนบอกโอ้คนจีนนี่เป็นสังคมนิยมมาขี้เกียจโต สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ช่วงปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบถึงเก้าสิบห้า เนี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ พอตั้งเสี่ยวผิงปรับค่าเงินนะจาก